สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับไร่ภูวิวภูเวียงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น กับมื้อนี้หนาวเหน็บนะครับเด้อ11 องศาอยู่ไร่อยู่สวนของข่อยมื้อนี้ที่ไร่ภูวิวภูเวียงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อ โอ้บรรยากาศสวยงามกับมื้อนี้เสาร์2ของมกราก็คือวันเด็กแห่งชาตินะครับเด้อพาพี่น้องพาลูกพาเต้าไปเที่ยวนะครับเด้อหลายหน่วยงานเพิ่นก็จัดงานวันเด็กนี่แหละครับ ก็เรามาระวังเรื่องของความปลอดภัยนำเด้อครับเด้อมื้อนี้ พาเด็กน้อยไปเที่ยวเอาระมัดระวังนะครับเด้อ เด็กน้อยพลัดหลงการเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละครับ โอ้ยบรรยากาศสวยงามมีไอน้ำขึ้นพร้อมนะครับนี่ มีไอน้ำขึ้นพร้อมสวยงามขนาด กับไร่ภูวิวภูเวียงอำเภอภูเวียงมื้อนี้นะครับเด้อ11 องศา วันที่10 มกราวันเด็กแห่งชาติอ้าวพี่น้องไปตอบ พาลูกหลานไปตอบคำขวัญของท่านนายกบ่ครับนะแต่ละปีสู่ปีสู่ปีนี่แหละครับเอา เด็กฉลาดชาติเจริญจังว่าปีนี้เพิ่นให้คำขวัญอีหยังบ่นี่ <laughs> ข้าน้อยก็จำจื่อบ่ได้ดอกเอา กับไร่ภูวิวภูเวียงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศสวยๆงามๆนี่ครับเด้อ อันนี้พาพี่น้องย่างไปเบิ่งทางหน้า อันนี้คือบ้าน <coughs> บ้านน้อยในสวนของข้าน้อยเองนี่แหละก็นอนอยู่นี่ซุมื้อซุเว็นนะครับเด้อ บรรยากาศอันสวยงาม โอ้ย แดดส่องกับร้านกาแฟยามมื้อเช้านี่นะครับโอ้ยดอกไม้ก็เหี่ยวเฉาไปตามกาลเวลานะครับ ช่วงหน้าฝนมันขนาดงามขนาดนี้ครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นี่แหละครับ ดอกบานชื่นดอกดาวเรือง โอ้ยทางพี่ก็งามเด้อครับเด้อวิวบรรยากาศงามขนาด แสงแดดทอไปถึง ทิวเขาข้างหลัง สวนข่อยเลยเด้อครับเด้อดิ สวยงาม เอา ไปพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆกับพี่น้องวันเด็กนะครับเด้อ เอาดูแลเลี้ยงดูเด็กน้อยวันนี้คือผู้ใหญ่ในอนาคตนี่แหละครับ เอา กับไร่ภูวิวภูเวียงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น เอาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอันสวยงามมื้อนี้ โอ้ยมีหมอกบางๆพร้อมนะครับเด้อทุ่งนาเขาเจ้า มีหมอกบางๆกับ11องศาหนาวๆมื้อนี้ อยู่สวนอยู่ไร่ของข่อยไร่ภูวิวภูเวียงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น กับความสวยงาม ของธรรมชาตินะครับเด้อดิ บ้านน้อยในสวนบ้านพักอาศัย บ้านหลังเกษียณนี่แหละครับเอาพาพี่น้องย่างเบิ่งเรื่อยๆกับบรรยากาศเช้านี้ สวยงามสวยสวยสวย โอ้ย เสียดายท่งไฮ่ท่งนาเขาเจ้าป๋าถิ่มนี่ครับ รอเดือน 5 เดือน 6 ฝนตกมาพุ้นเด้อครับเด้อ เขาเจ้าจั่งสิลงมาไถหุดไถแปไถดะนี่ครับ เริ่มเฮ็ดนาใหม่ จั่งสิเว้าไปในหลายคลิปแล้วครับ โอ้ย เสียดายที่เสียดายทางพี่น้อง ปล่อยถิ่มไว้ซื่อๆ เอา พาพี่น้องมาย่างเล่นในสวนนะครับเด้อ กับบรรยากาศหนาวๆ เย็นๆ มื้อนี้ โอ้ย บรรยากาศสวยงาม 11 องศาเลยครับเด้อ อยู่ไร่ภูวิวภูเวียง อำเภอภูเวียง มื้อนี้เป็นมื้อวันเด็ก เอา จั่งซั้นล่ะครับ เด็กน้อยใหญ่ขึ้นมาครับ อยู่กับการอบรมเลี้ยงดู พี่น้องก็ระมัดระวังนำแน่เด้อครับเด้อ สังคมคุมื้อนี้ กับโลกโซเชียลเด้อครับเด้อ เด็กน้อยนี่ครับ ผู้ใดเลี้ยงมากับโซเชียลเด้อครับเด้อ ความคิดความอ่านก็สิบ่คือเฮาจักหน่อย เอา ครับ นั่นล่ะครับ มันห้ามบ่ได้เด้อครับเด้อ มันเป็น เขาเอิ้นอิหยังครับ บริบทของสังคม ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ระมัดระวังลูกเรื่องนี้นำเด้อครับเด้อ เอา ให้พอสมควร ให้อยู่ในกรอบ ให้มีระเบียบวินัยนั่นแหละครับ เล่นก็ต้องมีเวลา บ่แม่นจมปักอยู่แต่จั่งซั้น อยู่กับโซเชียล เอา สั่งสอนให้เพิ่นมีภูมิคุ้มกันนำเด้อครับเด้อ โซเชียลมันก็บ่มีแต่โทษอย่างเดียว ประโยชน์ก็หลายเด้อครับ ผู้ใดใช้เป็นก็ประโยชน์หลายเลยล่ะครับ มีทั้งโทษทั้งประโยชน์ เอา สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวคลิปสิยาวเกินไปเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิขอตัวล่ำลาพี่น้องส่ำนี้ซะก่อน ไปเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามกดซับสไครบ์ในช่องยูทูบของไร่ภูวิวภูเวียงของข่อยเด้อ ฝากแหน่นะครับเด้อ กับไร่ภูวิวภูเวียง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ครับ วันนี้ 11 องศา วันเด็กแห่งชาติพร้อมนะ พาพี่น้องพาเด็กน้อยไปเที่ยวไปเล่นกัน ระมัดระวังเรื่องของอันตรายจักหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่จากน้องไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พบกันใหม่มื้อใหม่มื้อหน้า สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันเด็กแห่งชาติ เด็กในมื้อนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ